ค่ะทุกคนวันนี้พวกเรามีผมฟางแล้วเด้อ
บอกลูกค้าหน่อยว่าทำไมมาดึกขนาดนี้ร้านปิดแล้วค่ะ
อันลูกค้าท่านนี้อย่าบอกให้ฉันวิ่นนะคะ ฉันหันว่าตำหูปล่อยผัวลูกค้าเขามาบอกให้ฉันปล่อยทุกตัว
ปล่อยทุกโคก
อืมฉันก็เลยเนี่ยฮ่าตำตำตำใจตำตำตำมือ เบิดมือมือ
นะเออ อืม เนาะ แซ่บบ่หนูนูด แซ่บคักบ่ลูก เป็นน้ำใส่เสน่ห์ลงไปหัน
ไหนมันคือเบาบอกมาแล้วเออ แซ่บหรือว่ามันจุกข้อหอยหรือมันเป็นจังได แต่ว่ามันกินเขาอิ่มมาแน่นอย
แซ่บคักแล้ว
ปอบไปยวนนวล
ยวน ปอบยวนไหมปอบยวน
มาม
เอา
สิใส่มือหรือสิใส่ซอน
ใส่มือ
เอา
ตำปูปลาร้า ตำซั่วปูปลาร้า สมัครมีกระสุน เม็ดเขียวอยู่บนคืนบอก กิน
กินเราสลบด้วยนะไอ้น้ำใส่ยาสลบด้วยน่ะตายเอ้ย
ฮะ เข้มจังหน่อยแต่ว่านัว
บอกมันพยายามลดหวานเมื่อกี้ที่กูจิ้มจุ่มนี่ อันไหนดีอ่ะ
มีสามรสชาติให้เลือก
รสเค็มเค็มกัน อืม อืม น้ำจิ้มมะขามเปียกโอ้ร้อนมาก
แล้วคือบอกว่า
อันนี้ขมเหรอจ๊ะ
อันนี้ขมนี่หวานจ้ะ
อันนี้ก็คือ
อันไหนลูก
กินเล่น
แนะนำหน่อย แต่เราอยากเพิ่มความเผ็ด
อืมชอบอันนี้อืมอันนี้อุ้ยคือให้น้ำจิ้มได้แซ่บเหรอวะเฮ็ดเองเหรอ
ผู้ช่วย
เลิศ
มีผู้ช่วยด้วย
อันนี้เนาะ
อันนี้มะขาม
มะขาม
ฉันอยากกิน
หวานจิ้มหวาน เปรี้ยวหวาน
ฉันก็ลงแล้วเมื่อกี้แต่แล้วก็มันก็หาย
อืม มันปลาปอบอ่ะลูก
อันนี้ก็ดี แต่ไม่ มันอร่อยแล้ว อย่ามาว่าเค็มเนี่ยจะสูน อันเข้มไหนว่าว่านัวซื่อๆมาบอกว่าเข้มเข้มเข้มจังไดเนี่ยกูไล่สดด่าคนเพราะว่าเค็มเข้มนะ จังไดจังตั้งกล่องไล่สด
ใครว่าใครมาเงินคืนมา
ใครมาให้มาเอาเงินคืน
เอามาพี่เลย
มาแซ่บได้บ่ลูก
หนูนัวเลย